สวัสดีครับ สมาชิกแฟนและ at spinoza นะครับผมสปิโนซ่าคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้วันพฤหัสบดี สอง เมษายนนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลถือว่า พอจะมีความน่าสนใจให้ติดตามเชียร์อยู่บ้างนะครับแม้จะเป็นฟุตบอลลีกสำรองของเบลารุสครับแต่ก็ถือว่าเป็นสองคู่ที่น่าสนใจนะครับวันนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์ในสองคู่นี้ครับศึกฟุตบอลลีกสำรองของเบลารุสนะครับไปกันที่คู่แรกครับเป็นการเจอกันระหว่างดินาโมมินเปิดบ้านพบกับตอร์ปิโดเบลานะครับทั้งสองทีมออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ด้วยผลงานที่ดีเยี่ยมนะครับเก็บมาสี่แต้มครับวันนี้ครับเล่นที่บ้านของดินาโมมินแน่นอนครับว่าดินาโมมินเนี่ยเกรดบอลดูดีกว่าสถิติเก่ายามเจอกันถือว่าคมชัดเจนนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากสถิติ สิบห้า เกมหลังสุดนะครับเจาะลึกลงไปของทางเจ้าถิ่นเนี่ย สิบห้า เกมนะครับพวกเขาเนี่ยชนะเจ็ดนะครับเสมอสี่แพ้สี่ครับเกมรุกเกมรับเนี่ยยังมีปัญหานะครับเกมรุกสิบห้า เกมเนี่ยยิงได้เพียงแค่ ยี่สิบสอง ประตูนะครับเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดห้า ประตูครับแล้วก็สถิติยามที่มีแฮนดิแคปลงสนามเนี่ยพวกเขายิงผ่านแฮนดิแคปเนี่ยเพียงแค่ สามสิบสาม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับจะได้เห็นนะครับว่าทางเจ้าถิ่นดินาโมมินเนี่ยเป็นทีมที่เกมรุกไม่ดุแล้วก็เล่นแบบเน้นผลเป็นหลักนะครับวันนี้ครับเจอกับทางตอร์ปิโดเบลาครับซึ่งผลงานช่วงหลังเนี่ยกระเตื้องขึ้นเหมือนทีมชุดใหญ่ครับทรงบอลเนี่ยถือว่าค่อนข้างเหนียวแน่นทีมเวิร์กดีแล้วก็จังหวะโต้กลับเนี่ยเป็นบอลอันตรายพอมีของเช่นกันเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้ดินาโมมินเป็นต่อ หนึ่งจุดห้า ผมมองครับว่าตอร์ปิโดเบลาชั่วโมงนี้สู้ได้อย่างน้อยครับไม่น่าแพ้ขาดแล้วก็เผลอเนี่ยมีโอกาสบุกมาเสมอด้วยซ้ำเชียร์ทางตอร์ปิโดเบลัสนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่การเจอกันระหว่างเบลชิน่าครับเปิดบ้านพบกับโกโรเดย่าครับเบลชิน่าทีมสำรองเนี่ยเพิ่งจะลงเล่นในลีกสำรองมาไม่นานครับลงเล่นมาสามเกมเนี่ยแพ้รวดนะครับแต่วันนี้ครับได้เปิดบ้านเจอกับทางโกโรเดย่าครับซึ่งผลงานเนี่ยอยู่ในช่วงขาลงยานะครับลงเล่นมาสิบห้าเกมเนี่ยพวกเขาชนะเพียงแค่สามนะครับแพ้ถึงเก้าเกมรับเนี่ยสิบประตูง่ายมากครับถึงห้าสิบห้าประตูนะครับแล้วก็เกมรุกเนี่ยดูแล้วยังไม่มีทีเด็ดที่ขาดเท่าไหร่นะครับวันนี้ครับมาเยือนทางเจ้าถิ่นครับซึ่งถือว่าเป็นบอลสดแล้วก็เป็นบอลฟิตเกรดบอลเนี่ยไม่หนีห่างกันครับกำแพงครับที่เปิดมาให้ราคาราคาเสมอนะครับแล้วก็กำแพงเริ่มไหลต่อไปที่ทางเบลชิน่าคู่นี้ครับผมมองว่าเชียร์เจ้าถิ่นดูแล้วไม่เสียหายครับอย่างน้อยไม่น่าแพ้ครับแล้วก็เผลอเนี่ยมีโอกาสเฮเต็มด้วยการพลิกเบียดชนะได้เชียร์ทางเบลชิน่านะครับวันนี้ครับฟุตบอลหนึ่งลีกสำรองเบลารุสสองคู่นะครับคู่แรกครับเชียร์ตอร์ปิโดเบลัสนะครับคู่ต่อมาเชียร์เบลชิน่านะครับเฮงๆรวยๆไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ